ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บานบุรียี่สุนขจร ประดู่พุกซ่อนพลับพลึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเล่กาหลงประยงพวงทอง บานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสง
พี่น้องครับ งานวันที่เริ่ม 28 ธันวาถึงวันที่ 2 มกราคมท่านผู้ชมเด้อ
ดูสุดสวย
ครับตอนนี้ผมมาอยู่อำเภอภูเรือนะครับเพิ่นกำลังจัดสถานที่หม่องท่องเที่ยวก็เกี่ยวกับดอกไม้งามทางอำเภอภูเรือเพิ่นนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมามีเวลาก็มาเที่ยวกันเด้อนี่การตกแต่งยังบ่ทันได้เรียบร้อยครับพี่น้องครับยังบ่ทันเต็มร้อยเพียงแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับพี่น้องครับก็มีโอกาสมีเวลาผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมให้พี่น้องแวะมาชมมาเที่ยวกันเด้อครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องน้องท่านนี้ พี่น้องครับเบื้องข้างหลังผมครับแผ่นภาพไปทางคุณให้พี่น้องได้เห็นกันครับ ครับ อันนี้ความสวยงามครับพี่น้องการตกแต่งยังบ่ทันเต็มร้อยท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับเบื้องเอากับความสวยงามจากอำเภอภูเรือเพิ่นกำลังแต่งขึ้นมาพี่น้องก็สนใจอยากสิมาร่วมงานอำเภอภูเรือเพิ่นนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่ชมไลฟ์ชมคลิปนี้นะครับ อยากสิเบิ่งสิ่งสวยงาม พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับว่าดอกไม้เพิ่นประดับประดาไปมีความสวยงามซ้ำใดนะครับพี่น้องแฟนเพลงก็อาจเบิ่งกันสิอาจสิประทับใจครับ ประทับใจนะครับในสิ่งที่พี่น้องต้องการรักความสวยงามนะครับผ่านไปให้พี่น้องก็อย่าลืมกันแล้วกันผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้องพาต้นดอกไม้หลากหลากหลากสีนะครับก็ใช่เลยเหรออันนี้เพียงแต่ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับยังบ่ทันเรียบร้อยได้อท่านผู้ชมเด้อยังบ่ทันเรียบร้อยครับเฮาแวะไปทางพี่บัดนี้หันกล้องไปทางพี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่เบิ่งเอาว่ามันมีความสวยงามซ้ำใด นะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเดี๋ยวผมจะเลาะก็เริ่มมีพี่น้องนะครับเริ่มมีพี่น้องกันเข้ามา ชมมาเที่ยวกัน แหล่งที่สวยงาม ช่วงระยะฤดูนี้ นะครับเท่านั้นเอง
บ้านบุรียี่สุนขจรฤดูพุ
อยากให้พี่น้องได้เห็นทั่วๆถึงกัน นะครับ
งพวงทองบานชื่นสุขสมพุทธชาติสะอาดแสง พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสุดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระโพ พี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือ
พี่น้องครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของใหญ่หนายานครับ ผมฝาก ความสวยงาม ไปหาพี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยครับเพราะว่าสิอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ดี จากใจจริงของใหญ่หนายานมอบความสวยงามให้พี่น้อง และกับแฟนเพลงของใหญ่หนายานครับจะได้ก็ช่วย กดแชร์ และกดติดตาม และก็ให้พี่น้องเป็นแฟนเพลงของใหญ่หนายานสมความใหญ่หนายานฮักและคิดฮอดพี่น้องแฟนเพลงอยู่ตลอดเวลา ขันบ่มีพี่น้องแฟนเพลงติดตามให้กำลังแรงใจผมก็ เอาไปบ่ได้นะครับผมก็อยากทักทายอยากคุยกับพี่น้อง ทั้ง เฟซทั้ง YouTube เนี่ยก็แล้วแต่นะครับที่มีช่องทางที่จะคุยกับพี่น้องได้ พี่น้องก็จะถิ่มจะปาใหญ่หนายานเด้อพี่น้องครับพี่พ่อแม่บ้านเฮาสุขุสุขคนนั่นแหละครับ ก็เฮ็ดขึ้นก็เพื่อว่าอยากให้ได้คุยกับพี่น้องไม้ พี่น้องครับ สิ่งพี่น้องปรารถนานะครับคนเฮามี หนึ่ง ตาได้เบิ่งของงามหูได้ฟังเสียงม่วน ปากได้กินอาหารแซ่บๆนะครับนั่นคือความ สุขของมนุษย์ ที่สิปรารถนากัน นะครับกับความฮักความคิดฮอดพี่น้องแฟนเพลงสุขๆคนของใหญ่หนายานครับ บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดเด้อ อยู่ประเทศใดอยู่มุมใดอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะครับใหญ่หนายานส่งใจให้พี่น้องสุขคนทุกคนครับจงมีสุขภาพแข็งแรงที่ดี และก็มีเงินใส่หลายๆอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าสมกรรมมากายมีลูกมีหลานไก่บ้านนอนสอนง่ายมีผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ไส้เป็นหลัก แก่นให้ลูกให้หลานต่อไปจะเฝ้าเลี้ยงเฝ้าหวยพี่น้องครับมีเวลาก็ให้เวลาเจ้าของเด้อ นะครับผมเห็นมันสะอ่อนครับเห็นสิ่งที่มัน เกิดขึ้นแล้วผมเลยสะอ่อน นะครับพี่น้องแฟนเพลงครับ เอาถอดได้ <laughs> ครับก็อย่าลืมพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหญ่หน้ายาน Channel นะครับ มันสิมีนิทานกอม มีท่องเที่ยว มีอาหารการกินจังซี่ละผมสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เห็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามเป็นประโยชน์ ผมกะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเพื่อว่าให้พี่น้องอยากจะมาเที่ยวกัน นะครับก็อย่าลืมพี่น้องอยากโทรหาใหญ่หน้ายานก็อย่าลืมโทรหา 086 230 8794 นะครับอยากได้สมุนไพรแก้โรคริดสีดวงขาโทรเข้ามาเบอร์นี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นมือเดี๋ยวผมสิเบิ่งวันที่ก่อนว่าเขาจะเริ่มมือไหนเด้อผมสิบอกอีกทีหนึงก็แล้วกันพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ใหญ่หน้ายานเนี่ยเด้อแฟนเพลงของใหญ่นะแฟนคลับก็ได้ครับ ให้พี่น้องจงรักษาสุขภาพครับ พี่น้องกดเข้าช่องใหญ่หน้ายาน Channel เด้อใหญ่หน้ายาน Channel นะครับผมสิมีแนวหลายอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะว่าสิเป็นนิทานกอมเกี่ยวกับมาหากินการท่องเที่ยว ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับกลับไปใช้ตลอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนสุขผู้สุขคนทำมาค้าขึ้น พี่น้องครับ